หมดตุ้ม จบปก
มีข้าราชการจำนวนสองนาย ได้แก่จ่าเอกทิติกร เปียสา ผู้บังคับหมู่ตองเปหมวดส่งกลับกองร้อยพยาบาลที่หนึ่งกองพันพยาบาลกรมสนับสนุนกองพลนาวิกโยธินกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ได้ประกอบคุณงามความดีในการ
นาธิการทหารเรือท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน นายทหารชั้นผู้ใหญ่และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมมีความยินดีขอแสดงความชื่นยินดีและชื่นชมกับ ทั้งสองท่านนะครับที่ได้รับประกาศยกย่องชมเชยแสดงให้เห็นที่ท่านได้กรมกำลังพลได้กล่าวไปแล้ว แล้วก็ได้รับความชื่นชมจากผู้อยู่ในเหตุการณ์ นับว่าจ่าเอกทิติกรเกษา และจ่าโทปริวัติเหลียวกูล เป็นผู้ประกอบคุณงามความดี สมควรได้รับการยกย่องชมเชย ก็ขอให้ทั้งสองคนได้รักษาความดีนี้ไว้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้ รักษาความดีไว้ เป็นสิ่งที่ขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง นะ แล้วเป็นไงไอ้น้องคนนั้นนะ
ปลอดภัยดีครับ
แล้วเขาทำอะไรเหรอ
ครับ
เด็กอะ
ก็ไปเล่นน้ำครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังจากนั้นนะ ได้ไป ดูตามดูไหม
ไปครับไปที่โรงพยาบาล
ชื่นชมนะ แล้วหลังจากนี้ยังไง ให้กลับไปที่เดิมหรือว่า ปฏิบัติงานที่เดิมใช่ไหม ดูครับ